สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ 23กับเดือน2 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทาง ลาวสามัคคีกับสามัคคี VIP นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดู แนวทาง ผลออกนะครับผลออกเข้าไปครับผลออกวันที่ 23 เนาะสามัคคีออก 92849 นะครับ 92849 วันนี้ชุดวินของผมเข้า ตัวเดียวนะครับก็เน้นในที่ 52 มันออก 28 เนาะนะครับ5ไม่มา 7 ไม่มาเนาะนะครับถือว่าเลขเด่นหลุด แต่ตัวประกบก็เลข 2 มาอยู่นะครับก็ถือว่า เจาะไม่เข้านะครับเพราะว่าเลขเด่นผมหลุดนะครับ ครับต่อที่สามัคคี VIP นะครับ สามัคคี VIP เลข ผลที่ออกนะครับ020 70นะครับ020 70ก็มาดูชุดวินเนาะชุดวินผมให้ที่17683ก็เข้า7ตัวเดียวเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันเข้าตัวเน้นเนาะนะครับ เลขเด่นใครเข้านำไปใช้ก็7วิ่งโลดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับจอให้78 71ไม่มาเนาะมา70 70นะครับ ส่วนวินพิเศษใครใช้วินพิเศษก็ถือว่าเข้า70เนาะนะครับก็ถือว่าเข้า70คือ VIP นะครับส่วนสามัคคีหลุดนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับวันที่ 24 นะครับแนวทางในหลุดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับแนวทางลาวสามัคคีแล้วก็สามัคคี VIP นะครับ หากว่าท่านต่อเนื่องไปถึง ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจรนะได้ดูคลิปเนาะกาชาดกับดาวโจร มันเมื่อวานนี้วันที่ 23 นะครับก็ถือว่า เข้าทั้ง2ตัวเลยนะครับทั้งเน้นทั้งตัวเจาะตัวเน้นด้วยนะครับแต่ว่าใครได้ดูคลิปเนาะนะครับ ก็มาดูสามัคคี VIP เนาะ วันนี้จุดบินผมให้ที่ 91346 นะครับ 91 3 4 6เลขเด่นนะครับเลขเด่นผมได้ที่ 9 กับ 1ผมเน้นในที่เลข 1 นะครับเจาะชุดเดียวก็คือ เน้นชุดเดียวนะครับผมก็คิดเจาะอยู่เรื่อยเนาะ ก็คือ 14 นะครับ ส่วนชุดรองก็ 3 ชุดเนาะก็ให้ที่ 13 13 19 96นะครับ13 19 96 9ผมไม่ค่อยออก นะครับ13 19 96นะครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวเจาะให้ชุดเดียวนะครับก็ให้ที่041จุดลองตามนี้นะครับ3ชุด ส่วนตัวเน้นผมเน้นให้ที่14วันนี้น่าจะชนกับลาวพัฒนาเนาะวันนี้ ก็ลงคลิปไปแล้วนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ กลับไปกันต่อที่ สามัคคี VIP นะครับ สามัคคี VIP ชุดวินวันนี้ผมให้ที่28 2876นะครับ28 76 28 76 760นะครับ ส่วนเลขเด่น ให้2กับ8ผมเน้นในที่เลข2นะครับ จุดเดียวก็ให้ไปเลยเนาะ24เขียนผิดไหมนะ24หรือ28นะครับ ผมให้28นะครับขอไปครับ28คือเลขเด่นมาด้วยกัน ครับ28ตัวรองก็27 26ก็20 3ตัวผมให้ที่328มีผมเน้นให้ที่เลข2นะครับก็ตามนี้เนาะ วินพิเศษผมให้ที่9128ก็ติด0กับ6เอาไว้นะครับเลขกำลังวัน วินได้ทั้ง2แนวทางนะครับทั้งสามัคคีแล้วก็สามัคคี VIP นะครับชุดวินชุดนี้นะครับ วินได้2อัน ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 24 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ